ชีวิตของเจ้าใบ ใครเป็นผู้กำหนดครับพี่น้อง
มึงโทษกูไม่ได้นะไอ้ใบ มึงแส่มาหาเรื่องกูเอง
บาย
อโหสิกรรมให้กันแล้วกัน
ขอเดชะ
ฝ่าบาท
ในวันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ของชีวิตเจ้าใบ หม่อมฉันขอเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ขอได้ล่ำลาและสั่งเสียเจ้าใบด้วยเถิด ขอความเมตตาฝ่าพระบาทสักครั้ง
ท่านรับใช้บิดาเข้ามา ท่านไม่เคยขออะไรเลย ไอ้ใบ มันรอคุณพระกับคุณหญิงอยู่ ไป
ไปเพคะฝ่า
ข้าอนุญาต
บาย บายลูกบาย
ไม่ไหว
แม่เชื่อเลยว่าใบไม่ได้เป็นคนทำ แม่รู้ว่าใบไม่ได้เป็นคนทำนะลูกนะ ใบไม่ต้องเป็นห่วง ทุกอย่าง ที่แม่เคยทำกับใบมาแม่ขอโทษ แม่รู้ทุกอย่างแล้วแม่อโหสินะลูกนะ เดี๋ยวพ่ออ้น แม่จะเอาขึ้นไปอยู่บนเรือนใหญ่ แม่จะดูแลให้ดีที่สุดนะลูกนะ
ไม่เอ้ย20 ปีฉันเก็บมาตลอด ใบคงยังไม่รู้ความจริง แต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ด้วยกัน ความจริงทั้งหมดแล้ว พ่ออ่อนเองไม่ใช่พ่อของเองหรอกลูก แท้ที่จริงแล้ว เองเป็นลูกของพ่อคุณพระบดินทร์ พ่อขอโทษ ในสิ่งที่เอง พ่อไม่สามารถดูแลเองได้ จะเป็นได้ไหมลูก ผ้าขาวม้าผืนนี้ มันมีความหมาย พ่อให้เองนะลูก เอาเก็บติดตัวเอาไว้ นับแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าขออโหสิกรรมทุกสิ่งอย่าง ที่ข้าคุณพระบดินทร์ ได้ทำไว้กับเนิน ได้ทำไว้กับใบ อโหสิ อโหสิ อโหสินะลูก
คุณพระบดินทร์ หมดเวลาที่ท่านจะสั่งเสียแล้ว เข้าสู่พิธีการ เริ่มต้นการประหารได้แล้ว
ทหารพร้อม หนึ่ง สอง สาม
เจ้าใบ ถูกยิงเข้ากลางทรวงอกครับพี่น้อง
ไป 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 ไม่
หมดเวลาทำการแสดงครับ